หญิงสาวชื่อถังวี่ชิว ผู้ซึ่งมีภารกิจจากระบบที่ต้องทำให้ซูหยิน หัวหน้าแก๊งชิงปังรักเธอภายใน 3 ปี ถูกคนร้ายลักพาตัวเพื่อขู่กรรโชกซูหยินให้ยอมมอบธุรกิจตลาดมืด แม้ซูหยินจะมาช่วยเธอได้ทัน แต่เขาก็แสดงความรักเพียงชั่วครู่ และไม่นานก็เผยธาตุแท้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเพียงของปลอม ถังวี่ชิวเป็นแค่เครื่องมือสำหรับแสงจันทร์สีขาวของเขา ถังวี่ชิวซึ่งเคยประสบอุบัติเหตุและได้รับโอกาสเกิดใหม่เพื่อทำภารกิจพิชิตใจซูหยินให้สำเร็จภายใน 3 ปี แต่เธอกลับพบว่าเขาจำสัญญาในวัยเด็กที่เคยให้ไว้กับเธอไม่ได้เลย หลังเกิดเหตุการณ์ถูกแทงซ้ำที่เดิมจนทำให้เธออาจไม่สามารถมีบุตรได้อีก ระบบได้แจ้งว่าภารกิจล้มเหลว และเธอจะถูกลบหายไปจากโลกภายใน 48 ชั่วโมง เธอตัดสินใจยอมแพ้ความรักและเตรียมการสำหรับการจากไป ต่อมาเวนเถาแสงจันทร์สีขาวของซูหยินมาเยี่ยมถังวี่ชิวที่โรงพยาบาล และแกล้งทำซุปหกใส่เพื่อใส่ร้ายเธอ แต่ซูหยินกลับเข้าข้างเวนเถาและตำหนิถังวี่ชิวอย่างรุนแรง ถังวี่ชิวถูกบังคับให้ออกจากโรงพยาบาล แม้จะยังบาดเจ็บ ซ้ำร้ายเมื่อเธอนำเค้กวันเกิดมาให้ ซูหยินก็ปัดเค้กทิ้งอย่างไม่ใยดี และตะคอกใส่เธออย่างดูถูก แสดงให้เห็นถึงความเกลียดชัง และการไม่เห็นคุณค่าของเธออย่างชัดเจน เนื้อเรื่องเผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การถูกหลอกใช้ และความสิ้นหวังของหญิงสาวที่กำลังจะหมดเวลาของชีวิตลงแล้ว ถังวี่ชิวต้องทำภารกิจรักให้สำเร็จเพื่อแลกกับการมีชีวิต แต่เมื่อเธอถูกคนรักที่แท้จริงไม่แยแส และถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะการถูกใส่ร้ายกับคนที่ซูหยินรักอย่างแท้จริง ทำให้เธอหมดหวัง และตัดสินใจยอมแพ้ก่อนที่ระบบจะลบเธอออกไปจากโลกนี้ ถังวี่ชิวตัดสินใจยอมแพ้ และปลีกตัวออกจากซูอิง ซูหยิน ในขณะที่ซูอิงเริ่มรู้สึกสับสนกับการจากไปอย่างง่ายดายของเธอ เขาเริ่มสงสัยในตัวเวนเถา เมื่อพบว่าแผลเป็นที่ขาของเธอเป็นของปลอม ซึ่งขัดแย้งกับความทรงจำในวัยเด็กเมื่อ 17 ปีก่อน ที่ถังวี่ชิวคือเด็กหญิงที่ได้รับบาดแผลลึกเพื่อปกป้องเขา ซูอิงตระหนักว่าเขาอาจจำคนผิดมาตลอด จึงสั่งให้ลูกน้องไปสืบหาความจริง ในวันเกิดของถังวี่ชิว ซูอิงกลับมาพร้อมข้อเรียกร้องให้เธอไปเป็นกรอบป้องกันเวนเถาในงานเลี้ยง โดยแลกกับการถ่ายรูปถ่ายแต่งงาน หลังจากเธอปฏิเสธในตอนแรก แต่เมื่อเธอรู้ว่าเหลือเวลาอีกเพียง 24 ชั่วโมงก่อนถูกระบบลบ และถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ เธอก็ยอมรับข้อตกลงโดยมองรูปถ่ายนั้นเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่งานเลี้ยง ถังวี่ชิวถูกเวนเถาเยาะเย้ย และเปิดเผยว่าสร้อยข้อมือที่ซูอิงมอบให้เป็นของที่ส่งต่อมา จากนั้นซูหยินยืนยันอย่างเย็นชาว่าเธอต้องมีชีวิตรอดต่อไปเพื่อรอความรักจากเขา เมื่อศัตรูบุกเข้ามา เวนเถายุยงให้ถังวี่ชิวขึ้นไปเล่นเปียโนเพื่อเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งซูอิงจะเห็นด้วย ถังวี่ชิวจึงยื่นเงื่อนไขสุดท้ายว่า หากเธอทำตาม เขาต้องพาเธอไปถ่ายรูปแต่งงานทันทีหลังจบงาน ซึ่งซูอิงก็ตอบตกลงในที่สุด ซูอิงเริ่มสงสัยว่าตนรักและปกป้องคนผิดมาตลอด แต่ก็ยังใช้ถังวี่ชิวเป็นเครื่องมือต่อไปจนวินาทีสุดท้าย ขณะที่ถังวี่ชิวที่กำลังจะถูกลบออกจากโลก ยอมทำภารกิจอันตรายเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อแลกกับความปรารถนาเดียวคือ รูปถ่ายแต่งงานก่อนตาย
ในงานเลี้ยง ถังวี่ชิวพยายามสื่อสารความรู้สึกผ่านเพลงเปียโน แต่ซูอิงกลับนั่งข้างเวินเถาและเล่าเรื่องในอดีตกับเธอ เมื่อเกิดเหตุการณ์โคมไฟระย้าร่วง ซูอิงรีบเข้าปกป้องเวินเถาอย่างไม่ลังเล ทิ้งให้ถังวี่ชิวถูกทับและบาดเจ็บ ท่ามกลางสายตาของแขกที่เริ่มสับสนในความสัมพันธ์ของพวกเขา แม้ถังวี่ชิวจะพยายามย้ำเตือนถึงสัญญาถ่ายรูปแต่งงาน แต่ซูอิงก็ปัดเธอทิ้ง และอุ้มเวินเถาจากไป ต่อมาซูอิงบุกเข้าไปในห้องของถังวี่ชิวด้วยความโกรธเกรี้ยว กล่าวหาว่าเธอเผยแพร่เรื่องความสัมพันธ์ของเขาเพื่อแก้แค้น และทำลายชุดแต่งงานของเธอจนขาดวิ่น เมื่อเวินเถาถูกศัตรูจับตัวไป ซูอิงประกาศยอมแลกทุกอย่างเพื่อช่วยเธอ แม้กระทั่งภรรยาของเขาเอง และกล่าวหาว่าถังวี่ชิวอยู่เบื้องหลังการลักพาตัว ถังวี่ชิวถูกจับตัวไปเพื่อแลกเปลี่ยนตัวกับเวินเถา ขณะที่เธอกำลังถูกลากตัวไป ซูอิงเดินจากไปตามคำยุยงของเวินเถา แต่ผู้ช่วยของเขาก็เข้ามายืนยันความจริงที่น่าตกใจว่า ถังวี่ชิวต่างหากคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ในวัยเด็กและเป็นรักแรกของเขา ในที่สุดความจริงก็ปรากฏแต่สายเกินไป ซูอิงพบถังวี่ชิวในโรงพยาบาลในสภาพหมดสติและอาบด้วยเลือด เขาคุกเข่าร่ำไห้ข้างเตียง ด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิดที่ได้ทำลายผู้หญิงที่รักเขา และเคยช่วยชีวิตเขาด้วยมือของตัวเอง ซูอิงได้ทำลายถังวี่ชิวจนถึงวาระสุดท้ายของเธอ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อปกป้องเวินเถา แต่เมื่อความจริงเปิดเผยว่าถังวี่ชิวคือรักแรก และผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริงของเขา ความสำนึกผิดก็ถาโถมเข้าใส่ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปที่จะแก้ไขแล้ว ถังวี่ชิวพยายามยืนยันกับซูอิงว่าตนเองคือถังถัง ผู้มีพระคุณในวัยเด็กของเขา โดยมีหลักฐานจากผู้ช่วยของซูอิงมายืนยัน แต่เวินเถารีบปฏิเสธและกล่าวหาว่าถังซูชิวสั่งให้คนโกหก สถานการณ์พลิกผัน เมื่อชายที่ซูอิงถามกลับคุกเข่าสารภาพ ว่าถูกถังวี่ชิวจ้างให้โกหก ว่าเธอเป็นผู้มีพระคุณตัวจริง เพราะความแค้นที่เขาไม่ไปถ่ายรูปแต่งงานด้วย ซูอิงจึงยิ่งเชื่อว่าถังวี่ชิวเป็นคนใจร้าย และไม่เชื่อว่าเธอคือถังถัง ทันใดนั้น นายแพทย์แจ้งว่าถังวี่ชิวเสียชีวิตจากการกู้ชีพไม่สำเร็จ ซูอิงตกใจ แต่เวินเถารีบฉวยโอกาสอ้อนวอนให้เขาอุ้มเธอออกจากที่นั่น โดยไม่สนใจคำขอของผู้ช่วยให้ไปดูใจถังวี่ชิวเป็นครั้งสุดท้าย ซูอิงจึงเดินจากไปอย่างเลือดเย็น ในห้องผ่าตัด ถังวี่ชิวที่ไร้ลมหายใจ ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยแสงเกล็ดหิมะของระบบ ระบบแจ้งว่ามีคนต่อชีวิตให้คุณ และเธอกำลังจะถูกปลดจากการผูกมัดกับระบบอย่างสมบูรณ์ โดยไม่เปิดเผยว่าใครคือผู้เสียสละ ในที่สุด ถังวี่ชิวก็ได้พบกับพ่อ แม่ และพี่ชายของเธออีกครั้ง หลังจากการหายตัวไป 3 ปีเพราะอุบัติเหตุและการผูกมัดกับระบบทำให้เธอรอดพ้นจากความตายและภาระทั้งหมด แม้ความจริงจะใกล้ถูกเปิดเผย แต่การใส่ร้ายของเวินเถาก็ทำให้ซูอิงไม่ยอมรับถังวี่ชิวจนวาระสุดท้ายของเธอ แต่เมื่อเธอเสียชีวิต เธอกลับช่วยชีวิตโดยคนปริศนาทำให้เธอหลุดพ้นจากการผูกมัดของระบบ และได้กลับคืนสู่ครอบครัวเดิมอย่างปลอดภัย
หลังจากถังวี่ชิวรอดชีวิต แม่ของซูอิง ซูหยิน ได้กดดันให้เขาเลิกทำธุรกิจมืด แล้วรีบหย่ากับถังวี่ชิว เพื่อไปผูกมิตร และแต่งงานกับคุณหนูตระกูลโจ เพื่อยกระดับฐานะทางสังคม ซูอิงรำคาญใจ แต่ไม่สนใจคำขอหย่าของแม่ ซูหยินมาหาถังวี่ชิวที่โรงพยาบาลด้วยท่าทีเย็นชา และกล่าวหาว่าเธอแกล้งตายเพื่อเรียกร้องความสนใจ และขู่ให้เธอคุกเข่าขอโทษเวินเถาที่ทำร้ายเธอ ถังวี่ชิวปฏิเสธอย่างเด็ดขาด และยื่นใบหย่าให้ ซูหยินตกตะลึง แต่ฉีกใบหย่านั้นทิ้ง เขาเสนอให้เธอคงตำแหน่งคุณนายซูไว้ โดยแลกกับการที่เขาจะเลิกธุรกิจมืด และปกป้องเวินเถาด้วยตัวเอง แต่ถังซุยชิวปฏิเสธตำแหน่งที่ไร้ความหมายนั้น และขอเพียงรูปถ่ายแต่งงานเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน ในที่สุดถังวี่ชิวยืนยันจะหย่าและปฏิเสธทุกข้อเสนอของเขา ซูหยินยอมรับที่จะถ่ายรูปแต่งงาน แต่สุดท้ายเขาก็เก็บใบหย่าที่ถูกฉีกแล้วเดินจากไป ทำให้ถังวี่ชิวสับสนว่าเหตุใดเขาจึงไม่ยอมหย่าทั้งที่รักเวินเถา ที่สวนในโรงพยาบาล เวินเถาเข้ามาท้าทาย ถังวี่ชิวจึงเปิดโปงละครตบตาของเวินเถาด้วยการตบหน้าเวินเถาจริงๆ ต่อหน้าซูหยิน จากนั้นเธอจึงย้อนคำพูดในอดีตที่ทำให้ซูหยินตกใจว่า ตอนเด็กๆ คุณตาบอด แต่ตอนนี้คุณก็ยังตาบอดอยู่ดี คุณรู้ได้ยังไงว่าตอนเด็กฉันตาบอด เป็นการทิ้งปมว่าเขารับรู้ความจริงเกี่ยวกับผู้มีพระคุณผิดคนมาตลอด ก่อนที่ถังซุยชิวจะเดินจากไปอย่างเด็ดเดี่ยว แม้ซูหยินจะพยายามเข้าหาด้วยความสับสนก็ตาม ถังซุยชิวตัดสินใจทิ้งความรักทั้งหมด และยื่นคำขาดขอหย่า แต่ซูหยินกลับไม่ยอมปล่อยเธอไป แม้จะยังคงเข้าข้างเวินเถา แต่ถังซุยชิวได้เปิดฉากการโต้กลับอย่างเผ็ดร้อน และทิ้งปมปริศนาที่ชี้ชัดว่าซูหยินได้สับสนระหว่างเธอกับเวินเถามาโดยตลอด ก่อนที่เธอจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์อันพิษนี้ในที่สุด ที่สวนสาธารณะ ถังวี่ชิวใช้หลักฐาน คลิปกล้องวงจรปิด และไฟล์เสียง ที่เปิดโปงความแสแสร้งและการใส่ร้ายของเวินเถามาข่มขู่ทำให้เวินเถาหวาดกลัวว่าอาชีพศิลปินจะพัง ซูอิงพยายามปกป้องเวินเถา และสั่งให้ถังวี่ชิวลบหลักฐาน แต่ถังวี่ชิวยืนกรานว่าจะปล่อยเวินเถาไปก็ต่อเมื่อซูอิงเซ็นใบหย่าเท่านั้น ซูอิงลังเลและไม่ยอมเซ็นใบหย่า เขากลับพยายามบังคับให้ถังซุยชิวกลับบ้านด้วยกัน เพื่อเตรียมงานวันเกิดแม่ ทิ้งให้เวินเถาอยู่ด้านหลังอย่างโกรธแค้น เมื่อกลับถึงคฤหาสน์แม่ของซูอิงตำหนิถังวี่ชิว และเรียกร้องให้ซูอิงหย่ากับเธอ ถังวี่ชิวตอบกลับอย่างเด็ดขาดว่า เธอไม่รักซูอิงแล้ว และปฏิเสธที่จะทำงานให้ครอบครัวเขาอย่างที่เคยทำมา ซูอิงเข้าข้างถังซุยชิวเป็นครั้งแรก และยืนยันกับแม่ว่าไม่หย่า ในห้องนอนถังวี่ชิวตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว เธอมองรูปถ่ายของเธอกับซูลี่ด้วยความเศร้า ก่อนจะเผามันทิ้งไป เป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดจากอดีตและความหวังทั้งหมด ซูอิงบุกเข้ามาและถามอย่างหงุดหงิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ถังวี่ชิวตอบอย่างเย็นชาว่า เผาขยะที่ไม่ต้องการ และยืนยันว่าเราไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว ก่อนที่เขายื่นยาเม็ดสีขาวให้เธอกิน โดยบอกให้เธอทำตัวให้สมกับเป็นคุณผู้หญิงในงานเลี้ยง ถังวี่ชิวใช้ไพ่ใบสุดท้ายในการบังคับหย่า แต่ซูอิงกลับไม่ยอมปล่อยเธอไป และยังแสดงท่าทีเข้าข้างเธอบ้าง แต่เขาก็ยังคงพยายามข่มขู่เธอ ถังซุยชิวตัดสินใจตัดขาดจากอดีตทั้งหมด และยืนยันกับซูอิงว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาได้จบลงแล้ว เมื่อกลับถึงคฤหาสน์แม่ของซูอิงตำหนิถังวี่ชิวแล้วเรียกร้องให้ซูอิงหย่ากับเธอ ถังวี่ชิวตอบกลับอย่างเด็ดขาดว่า เธอไม่รักซูอิงแล้ว และปฏิเสธที่จะทำงานให้ครอบครัวเขาอย่างที่เคยทำมา ซูอิงเข้าข้างถังซวี่ชิวเป็นครั้งแรก และยืนยันกับแม่ว่าไม่หย่า ในห้องนอน ถังวี่ชิวตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว เธอมองรูปถ่ายของเธอกับซูลี่ชายอีกคน ด้วยความเศร้าก่อนจะเผามันทิ้งไป เป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาดจากอดีตและความหวังทั้งหมด ซูอิงบุกเข้ามาและถามอย่างหงุดหงิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ถังวี่ชิวตอบอย่างเย็นชาว่าเผาขยะที่ไม่ต้องการ และยืนยันว่าเราไม่มีวันพรุ่งนี้แล้ว ก่อนที่เขาจะยื่นยาเม็ดสีขาวให้เธอกิน โดยบอกให้เธอทำตัวให้สมกับเป็นคุณผู้หญิง ในงานเลี้ยถังวี่ชิวใช้ไพ่ใบสุดท้ายในการบังคับหย่า แต่ซูอิงกลับไม่ยอมปล่อยเธอไป และยังแสดงท่าทีเข้าข้างเธอบ้าง แต่เขาก็ยังคงพยายามควบคุมเธอ ถังซุยชิวตัดสินใจตัดขาดจากอดีตทั้งหมด และยืนยันกับซูอิงว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาได้จบลงแล้ว
ในงานเลี้ยงวันเกิดของมาดามซู ถังวี่ชิวสร้างความแตกตื่นด้วยการมอบเอกสารหย่าร้างเป็นของขวัญวันเกิด และประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่า การแต่งงานของเธอเป็นเพียงการเป็นตัวแทน และวันเถาคือรักแท้ของซูอิง เธอยังเปิดเผยหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ยืนยันว่า วันเทากับซูอิงมีความสัมพันธ์ชู้สาวกัน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เวินเถาตบหน้าถังวี่ชิวอย่างรุนแรงทำให้ถังวี่ชิวโต้กลับด้วยการตบหน้าเวินเถาคืนอย่างหนัก ซูอิงโกรธจัด และสั่งให้ลูกน้องจับตัวถังวี่ชิวไว้ ขณะที่ซูอิงกำลังจะทำตามความต้องการของเวินเถาที่ขอให้ลูกน้องตบถังวี่ชิวคืน1,000 ครั้ง โจฉือ ชายหนุ่มจากตระกูลโจ ซึ่งเป็นตระกูลที่ร่ำรวย ก็ปรากฏตัวพร้อมกลุ่มลูกน้องเข้ามาปกป้องถังวี่ชิว เขาเปิดเผยว่ามาเพื่อปกป้องเธอ และสั่งให้ลูกน้องหันไปล้อมเวินเถาแทน ซูอิงถูกโจฉือยิงปืนทิ้งไปอย่างง่ายดาย ถังวี่ชิวเซ็นชื่อในใบหย่าแล้วประกาศว่า สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในชีวิตก็คือการได้รักคุณ เธอเดินจากไปอย่างเด็ดขาด โดยไม่สนใจคำด่าทอของมาดามซูที่สั่งให้ซูอิงรีบเซ็นชื่อ ในที่สุด ซูอิงก็เซ็นใบหย่าและปล่อยถังวี่ชิวไปอย่างสมบูรณ์ ทิ้งให้มาดามซูเป็นลมล้มพับไป ส่วนตัวเขาเองก็อยู่กับความรู้สึกผิดและความสูญเสียที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา ถังวี่ชิว ทนความสัมพันธ์ที่เป็นพิษไม่ไหว และใช้การเปิดโปงความจริงต่อสาธารณชนเป็นทางออก เธอหลุดพ้นจากการแต่งงานด้วยการช่วยเหลือของชายลึกลับ จากตระกูลใหญ่ โจฉือทำให้ซูอิงต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย และความจริงที่เขาทำลายภรรยาของตัวเอง ในงานเลี้ยงที่วุ่นวาย โจฉือเข้ามาพร้อมกับถังเวียชิว ซึ่งตอนนี้ใช้ชื่อนี้ เพื่อพาน้องสาวออกจากซูอิง และสถานการณ์ที่เป็นพิษ ซูอิงพยายามขัดขวาง และขู่ว่าจะไม่ยอมให้เธอไป แต่ถังเวียชิวเดินจากไปอย่างเด็ดเดี่ยวพร้อมกับโจฉือ ซูอิงโกรธจัด และสั่งให้ผู้ช่วยตามหาถังเวียชิวและพวกของโจฉือกลับมาให้ได้ ขณะเดียวกัน เวินเถา ซึ่งใบหน้าฟกช้ำจากการถูกตบฉวยโอกาสนี้ขอซูอิงแต่งงานอย่างเป็นทางการ โดยอ้างเรื่องที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกเปิดเผยแล้ว ซูอิงรับปากว่าจะแต่งงานกับเธอแน่นอน เพราะเธอคือผู้มีพระคุณที่ช่วยเขาในอดีต แต่ขอเลื่อนไปก่อนจนกว่าเธอหายดี และให้คำมั่นว่าจะตามถังสวยชิวกลับมา เพื่อให้เธอคุกเข่าขอโทษเวินเถา ถังเวียชิวกลับสู่คฤหาสน์ตระกูลโจ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อ แม่ และพี่ชายต้อนรับเธออย่างอบอุ่น โจฉือแสดงความรักและให้ความมั่นใจกับน้องสาว ว่าจะมอบบริษัทที่ไหเชิง ให้เธอเป็นผู้ดูแล แม้เธอจะไม่มีประสบการณ์ เขาให้รถหรู และสัญญาจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ เมื่อไปถึงบริษัท ถังเวียชิวได้ยินเรื่องราวไฟไหม้บ้านของเลขานุการคนเก่า ที่มีการวางเพลิงโดยเจตนาทำให้เธอสงสัยว่า อุบัติเหตุไฟไหม้บ้านของเธอเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งเป็นสาเหตุให้เธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และต้องเข้าระบบ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ โจฉือรับปากว่าจะสืบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่าง
ถังเวียชิว หลุดพ้นกับซูอิง และได้กลับคืนสู่ครอบครัวที่แท้จริง ซึ่งร่ำรวยและรักเธอมาก แต่เธอก็เริ่มสงสัยในเหตุการณ์ในอดีต ที่ทำให้เธอต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ผ่านมา
โจฉือและครอบครัวเตรียมจัดงานเลี้ยงใหญ่ เพื่อประกาศให้ถังวี่ชิวเป็นเจ้าหญิงน้อยของตระกูลโจ และปกป้องเธอจากใครก็ตามที่คิดจะรังแก ขณะเดียวกันที่คฤหาสน์ซูเวินเถา เสียดายที่พลาดรถสปอร์ตที่ถูกตระกูลโจฉือซื้อไป และถูกมาดามซูดูถูกอีกครั้ง มาดามซูยืนยันแผนการให้ซูอิงไปตามจีบเจ้าหญิงน้อยตระกูลโจ เพื่อฟอกขาวชื่อเสียงของตระกูล ซูอิงถูกเร่งรัดให้เตรียมตัวไปงานเลี้ยงของตระกูลโจ ถังวี่ชิวมีความสุขกับความรักที่ครอบครัวมอบให้ และสงสัยว่าใครคือผู้ที่ต่อชีวิตเธอไว้ แต่โจฉือปฏิเสธว่าไม่ใช่เขา ซูหยิน ซูอิง ยังคงจมอยู่กับความเศร้า และความเจ็บปวดจากการหย่า เขาพบข่าวของถังวี่ชิว และตามไปที่สุสานที่มีหลุมศพของเธออยู่ เขาได้รู้ว่าถังวี่ชิวเตรียมหลุมศพไว้ให้ตัวเองก่อนตาย และสร้อยคอไข่มุกที่เธอทิ้งไว้ คือของขวัญที่ถูกส่งต่อมาจากเวินเถา ความจริงอันโหดร้ายนี้ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เวินเถารีบใช้ไม้ตายสุดท้าย โดยยื่นใบตรวจครรภ์ให้มาดามซู มาดามซูยอมรับการตั้งครรภ์แต่มีเงื่อนไขให้เวินเถาช่วยสนับสนุนให้ซูหยินแต่งงานกับคุณหนูตระกูลโจอย่างเงียบๆก่อน เวินเถารู้สึกมีชัย และมั่นใจว่าซูหยินจะไม่สนใจเจ้าหญิงน้อยตระกูลโจในงานเลี้ยง แต่ซูหยินยังคงละเมอเรียกชื่อวีชิวด้วยความเจ็บปวดจากการสูญเสีย ถังวีชิวได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากครอบครัวโจ ในขณะที่ซูหยินต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าเขาทำลายภรรยาตัวเองจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต และการมาถึงของเจ้าหญิงน้อยตระกูลโจ ก็ยิ่งบีบให้เขากับเวินเถาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ถังวี่ชิวเจ้าหญิงน้อยตระกูลโจ ได้เข้าร่วมงานรับรองของตระกูลโจ ซูอิงและแม่ของเขามาเพื่อเป้าหมายที่จะเอาใจเจ้าหญิงน้อยคนนี้ เวินเถาฉวยโอกาสในงานเลี้ยง กล่าวหาถังวี่ชิวว่าขโมยสร้อยคอจูบเทวดาของเธอ แล้วเรียกร้องให้ซูอิงจัดการ ถังวี่ชิวปฏิเสธและโต้กลับอย่างรุนแรงด้วยการตบหน้าเวินเถา ตระกูลโจปรากฏตัวขึ้น และเปิดเผยว่าถังวี่ชิวคือ ลูกสาวบุญธรรม และเจ้าหญิงน้อยที่ทุกคนตามหา ซูอิง แม่ของเขาและเหวินเถาตกตะลึงทันที ตระกูลโจประกาศก้องว่าจะเอาคืนคนที่รังแกถังวี่ชิว10เท่า ซูลี่ ลูกชายแท้ๆของตระกูลโจ ซึ่งถูกถังซุยชิวเข้าใจผิดว่าเป็นซูอิง เข้ามาปกป้องเธอด้วยความโกรธ ซูอิงแสดงความรังเกียจเหวินเถาด้วยการโยนสร้อยคอปลอมของเธอทิ้ง เมื่อความจริงปรากฏว่าสร้อยของเหวินเถาเป็นของปลอม ส่วนสร้อยของถังซุยชิวเป็นของจริง จูบเทวดาที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก เหวินเถาก็ถูกประณาม เมื่อจวนตัวเหวินเถาใช้ไพ่ใบสุดท้ายคือการประกาศว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กับซูอิง ถังซุยชิวตกใจและใจสลายที่ถูกทรยศอย่างสมบูรณ์ ซูอิงเองก็สับสนเมื่อพบว่าผลอัลตราซาวด์ขัดแย้งกับอาการบาดเจ็บของถังซูชิวในอดีต แม่ของซูอิงรีบเปลี่ยนข้าง โดยประกาศยอมรับถังวี่ชิวเป็นลูกสะใภ้คนใหม่ และสัญญาจะบังคับให้เหวินเถาทำแท้ง สถานการณ์จบลงด้วยความตึงเครียด เมื่อตระกูลโจประกาศว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ และซูอิงต้องเผชิญหน้ากับความสับสนและความขัดแย้งครั้งใหญ่ ถังวี่ชิวเปิดเผยฐานะที่แท้จริงในงานเลี้ยง ทำให้ซูอิงและครอบครัวต้องเผชิญหน้ากับการทำลายความสัมพันธ์กับตระกูลที่ทรงอิทธิพล แต่เวินเถากลับใช้การตั้งครรภ์เป็นเครื่องมือสุดท้าย เพื่อสร้างความสับสนและยืดเยื้อสถานการณ์ออกไป
ในงานเลี้ยงตระกูลซู มาดามซูพยายามบีบบังคับให้ซูอิงสั่งให้เวินเถาทำแท้ง แต่ซูอิงปฏิเสธด้วยความสงสาร ถังวี่ชิวปรากฏตัว และแสดงความรังเกียจซูอิงอย่างชัดเจน แล้วเรียกร้องให้เวินเถาคุกเข่าขอโทษ สถานการณ์บานปลาย เมื่อซูอิงพยายามบังคับให้ถังวี่ชิวขอโทษเวินเถา แต่ถังวี่ชิวกลับเปิดเผยความจริงทั้งหมดว่า เธอเป็นเพียงตัวแทน และความสัมพันธ์ได้จบลงแล้ว เธอเซ็นชื่อในใบหย่าและเดินจากไปอย่างสง่างาม โดยกล่าวคำตัดพ้อสุดท้ายว่า สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดในชีวิตก็คือการได้รักคุณ ต่อมาชายจากตระกูลโจปลอบโยนถังวี่ชิว และแจ้งข่าวว่าซูอิงกับเวินเถาจะแต่งงานกันใน 3 วัน ถังวี่ชิวโกรธแค้น แต่ความแค้นนั้นทวีคูณ เมื่อโจฉือเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่าเวินเถาคือคนวางเพลิงบ้านของเธอในอดีต เพื่อแก้แค้นเรื่องเล็กน้อย ในวันแต่งงานซูอิงเหม่อลอยและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดต่อถังวี่ชิว ส่วนเวินเถายังคงวางแผนจะกำจัดถังวี่ชิว และเปิดเผยว่าตนเองคือผู้ฆ่าพ่อแม่ของซูอิงเช่นกัน ถังวี่ชิวที่ฝันร้ายมาตลอด และเพิ่งรู้ความจริงทั้งหมด ตัดสินใจไปมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับคู่บ่าวสาวในงานแต่งงาน ซึ่งเธอได้ปรากฏตัวขึ้นกลางพิธี ท่ามกลางความตกตะลึงของเวินเถา ถังวี่ชิวตัดขาดจากซูอิง และได้รู้ความจริงว่าเวินเถาคือฆาตกรที่ทำลายชีวิตเธอในอดีต จึงทำให้เธอตัดสินใจกลับมาเพื่อแก้แค้นในงานแต่งงานของซูอิงกับเวินเถา ถังซูชิวปรากฏตัวในงานแต่งงานของซูอิงและเวินเถา โดยมีพยานยืนยันว่าเวินเถาคือฆาตกรวางเพลิงฆ่าพ่อแม่ของเธอเมื่อ 15 ปีก่อน ซูอิงพยายามปกป้องเวินเถาอย่างเต็มที่ โดยไม่เชื่อหลักฐาน และอ้างว่าเวินเถาเป็นคนดีที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ แต่ถังซูชิวก็เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ พ่อแม่ของเธอต่างหากที่ใจดีกับเวินเถา และช่วยรักษาตาของซูอิง แต่เวินเถากลับเนรคุณและวางเพลิงบ้านของเธอ เพื่อฆ่าปิดปาก หลังถูกจับได้ว่าขโมยของ เมื่อความจริงปรากฏ เวินเถายอมรับว่าแกล้งทำเป็นถังถังเพื่อจะได้รักกับซูอิง แต่ปฏิเสธการฆาตกรรม ซูอิงตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่รู้ว่าตนเองรักและปกป้องฆาตกรมาตลอด และขอโอกาสจากถังซูชิว แต่ถังซูชิวปฏิเสธอย่างเย็นชา และย้ำเตือนซูอิงว่าถังถังตายแล้ว เพราะเขาเคยผลักเธอไปให้ศัตรูทำร้ายเธอจนเธอต้องกระโดดตึกตาย ในความทรงจำของซูอิง เธอปฏิเสธที่จะให้อภัย ตำรวจเข้าจับกุมเวินเถาในข้อหาวางเพลิงและฆาตกรรม แม้เวินถังจะอ้างว่าท้อง ซูอิงคุกเข่าขอร้องถังซูชิวอย่างสิ้นหวัง แต่เธอเดินจากไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้ซูอิงยืนยันกับแม่ของเขาว่า จะตามถังซูชิวกลับมาให้ได้ ถังซูชิวเปิดโปงความจริงทั้งหมดในงานแต่งงานว่าเวินเถาเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอ และสวมรอยเป็นผู้มีพระคุณทำให้ซูอิงต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดในชีวิตของเขา แม้จะสำนึกผิดและขอคืนดี ถังซูชิวก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและเดินหน้าต่อไป ถังวี่ชิว เจ้าหญิงน้อยตระกูลโจ ได้รับการดูแลอย่างดีจากโจฉือพี่ชายบุญธรรม และครอบครัว พวกเขาให้ความมั่นใจและกำลังใจเธอให้ก้าวต่อไป ซูอิงยังคงพยายามตามง้อถังวี่ชิว โดยส่งดอกไม้และไปรอเธอที่บริษัท แต่ถูกโจฉือและพ่อแม่ของถังวี่ชิวปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว พ่อของเธอตำหนิซูอิงที่ไม่รู้ว่าถังวี่ชิวต้องทนทุกข์และปกป้องคนที่แอบอ้างมานานแค่ไหน ถังวี่ชิวตัดสินใจลงมาเผชิญหน้ากับซูอิงและโยนดอกไม้ทิ้ง ซูอิงพยายามรั้งเธอไว้ทำให้โจฉือเข้ามาผลักเขาออกและเกิดการชกต่อยกัน โจฉือประกาศว่าเขาและถังวี่ชิวไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด และเขาก็ไม่เคยนับซูอิงเป็นพี่ชาย ในห้องทำงานถังวี่ชิวแสดงความห่วงใยโจฉือด้วยการจูบซับเลือดที่แผลของเขาทำให้ทั้งคู่ต่างสับสนในความรู้สึก โจฉือคิดว่าเธอยังลืมซูอิงไม่ได้ ส่วนถังวี่ชิวก็สงสัยในความรู้สึกที่เธอมีต่อชายที่แสนดีคนนี้ ต่อมาแม่ของถังวี่ชิวเปิดเผยความตั้งใจที่จะให้ถังวี่ชิวแต่งงานกับโจฉือ เพราะพวกเขาเข้ากันได้ดีและรักกันจริงจัง ถึงแม้ถังวี่ชิวสารภาพว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้
แต่แม่ของเธอก็ยืนยันว่านั่นไม่ใช่ปัญหา ถังวี่ชิวตัดสินใจที่จะขอโจฉือแต่งงาน และเตรียมสถานที่อย่างสวยงาม แต่ซูอินเห็นภาพนั้นและเข้าใจผิดว่าเธอจะแต่งงานกับโจฉือจริงๆ ด้วยความเจ็บปวดและไม่ยอมแพ้ เขาจึงสั่งให้ผู้ติดตามไปลักพาตัวถังวี่ชิวกลับมา เพื่อที่เขาจะได้ชดเชยทุกอย่างให้กับเธอ ถังวี่ชิวก้าวข้ามความเจ็บปวด และกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับโจฉือ ซึ่งเป็นผู้ชายที่รักและดูแลเธออย่างแท้จริง แต่ซูอินยังคงยึดติดและไม่ยอมปล่อยเธอไปทำให้เขาตัดสินใจทำเรื่องที่ผิดพลาดครั้งสุดท้าย ด้วยการลักพาตัวเธอ ชื่อซูรี่ในเนื้อเรื่องก่อนหน้า ซึ่งถูกระบุว่าเป็นลูกชายของตระกูลโจ ได้ถูกแทนที่ด้วยโจฉือในบทบาทที่ชายบุญธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของฉากสุดท้ายนี้ และชื่อโจฉือที่ปรากฏก่อนหน้า ถังวี่ชิวตื่นขึ้นมาและพบว่าตนเองถูกซูอิงลักพาตัว และกักขังไว้ในบ้านของเขา ซูอินพยายามอ้อนวอนให้เธออยู่ต่อ และเสนอการแต่งงานและของขวัญล้ำค่าเพื่อชดเชย แต่ถังสวี่ชิวปฏิเสธอย่างเย็นชา และประกาศว่าเธอไม่รักเขาแล้ว ซูอินกล่าวหาว่าเธอรักโจฉือและใช้กำลังกับเธอ โดยพูดถึงการมีลูกชายหน้าเหมือนเขาและลูกสาวหน้าเหมือนเธอ ทำให้ถังสวี่ชิวเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่า เธอไม่สามารถมีบุตรได้อีกต่อไปแล้ว เนื่องจากการบาดเจ็บที่มดลูกจากการถูกแทงเหตุการณ์ในอดีต ซูอิงเสียใจอย่างสุดซึ้งและขอโทษ แต่ถังวี่ชิวไม่ยอมรับและพยายามหนี แต่ประตูถูกล็อก ที่บ้านตระกูลโจ โจฉือพยายามจะไปช่วยถังวี่ชิวทันที แต่ถูกพ่อแม่ห้ามไว้ เพราะถูกคนของซูอิงปิดล้อม ซูอิงพาถังวี่ชิวออกไปพบจับเหวินเถาที่คุกเข่าอยู่ในสภาพสะบักสะบอม เหวินเถาบอกว่าเธอทำแท้งไปแล้ว ซูอิงอธิบายว่านี่คือการลงโทษที่เหวินเถาปลอมเป็นถังถัง และให้ถังวี่ชิวจัดการเหวินเถาได้ตามต้องการ แต่ถังวี่ชิวมองว่าการกระทำของซูอิงนั้นไร้ความหมาย เธอมองซูอิงอย่างว่างเปล่า และย้ำว่าการกักขังไม่สามารถทำให้พวกเขากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ซูอิงลักพาตัวถังวี่ชิวด้วยความเชื่อว่าจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ความพยายามของเขากลับทำให้ความสัมพันธ์ย่ำแย่ลงไปอีก เมื่อถังวี่ชิวเปิดเผยความจริงเรื่องการมีบุตรไม่ได้ ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำในอดีตของเขาเองทำให้ซูอิงตระหนักถึงความผิดพลาดอย่างแท้จริง แต่ก็สายเกินไปที่จะแก้ไขแล้ว ในงานเลี้ยงตระกูลซู ถังวี่ชิวยืนยันความต้องการให้เหวินเถาคุกเข่าขอโทษ และปฏิเสธคำขอของมาดามซูที่จะให้ทำแท้ง พี่ชายของถังวี่ชิว โจฉือเข้ามาพร้อมลูกน้อง และเอาคืนเหวินเถาอย่างสาสม โดยการบังคับให้เธอยอมรับความผิดและขอโทษถังวี่ชิวต่อหน้าทุกคน ซูอิงพยายามปกป้องเหวินเถาและถูกปลดอาวุธ เขาต้องทรุดลงกับพื้นด้วยความพ่ายแพ้ และกล่าวขอโทษถังวี่ชิว แต่เธอตอบกลับอย่างเย็นชาว่า ไม่สำคัญแล้วก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ซูอิงหมดสติด้วยความเจ็บปวด ภาพจัดมาที่งานแต่งงานของถังวี่ชิวและโจฉือ ทั้งสองแลกแหวนและจูบกันอย่างมีความสุข ซูอิงยืนมองภาพนั้นจากมุมหนึ่งของงานด้วยหัวใจที่แหลกสลาย ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไป เขามองเธอเป็นครั้งสุดท้ายและพึมพำว่าถังวี่ชิว เธอต้องมีความสุขนะ ในห้องหอถังวี่ชิวสารภาพรักกับโจฉือ ทันใดนั้นระบบก็ปรากฏขึ้น และเปิดเผยว่าโจฉือคือผู้ที่ผูกมัดและยืดชีวิตให้เธอ ด้วยการเข้าระบบ เธอมองเขาด้วยความรักและถามว่าทำไมถึงยอมทำเรื่องโง่ๆเช่นนี้ เขาตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าวีชิว แค่เธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันทำอะไรได้ทั้งนั้น ระบบให้รางวัลเขาเป็นลูกแฝดก่อนที่ทั้งสองจะโอบกอดและจูบกันอย่างดูดดื่ม ถังวี่ชิวได้รับความสุขที่แท้จริงกับโจฉือ ผู้ซึ่งเป็นคนรักที่ยอมสละทุกอย่างให้เธอ ในขณะที่ซูอิงต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมของการกระทำของเขา โดยการถูกจับกลุ่มและสูญเสียเธอไปตลอดกาลและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า